ฮัลโหลสวัสดีครับมาพบกับผม Sherlock cs นะครับ <laughs> มาวันนี้มาอยู่กันในแอม SEVTECH Age เหมือนเดิมนะครับผมก็ตอนนี้ผมได้มาหา เสียงอะไรวะ มันเหมือนมีเสียง เนี่ยเนี่ยได้ยินไหม เสียงอะไรวะ เฮ้ยน่ากลัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นต้นไม้ก่อน เสียงอะไรไม่รู้คุณผู้ชมมันอยู่มันอยู่ใต้ดินไหมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เฮ้ยตอนนี้เริ่มร้อนเฮ้ยมันน่ากลัว มันอาจจะอยู่ใต้ดินก็ได้นะฮะมันคือเสียงอะไรวะ โอ้ยเอาแล้วหลอนแต่ต้นคลิปเลยกูโอ้ยนะครับผมอันนี้ก็หา biome อะ swamp เจอแล้วนะผมผมไม่แน่ใจว่ามันคือ swamp หรือเปล่านะฮะก็ ก็หลักการของ swamp ก็คือมันจะเป็นต้นไม้ที่มันมีอ่ามีไวน์มีเถาวัลย์แล้วก็มีทุ่งดอกบัวนะผมแต่ว่าสีมันเหมือน biome มันเนี่ยเหมือน biome ไอ magic อะเหมือน biome เวทมนต์อะเออเหมือน biome ของ Thaumcraft นะครับผมผมไม่กล้าลงเลยว่ะเมื่อกี้เสียงห่าเลยวะ เดี๋ยวผมขอลองลงไปดูก่อนนะเนี่ยเสียงมันอยู่ตรงนี้แหละ ใต้ดินเหรอ ใช่ไหม เดี๋ยวผมขอลองไปดูก่อนนะครับลืมใส่เกราะเลยเกือบแล้ว ใช่อาจจะอาจจะใต้ดินคุณผู้ชม เนี่ยเสียงเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆแล้วผมไม่รู้ว่าตรงไหนว่ะผมเตรียมทางหนีทีสวนไว้ก่อนดีไหมเนี่ย ทางหนีทีไล่เฮ้ยอันนี้มันหินอะไรหิน limestone เอาจริงๆนะผมควรมาขุดหาอะไรแบบนี้ไหมเนี่ย นี่อะไรอ่ะอ๋อหินหินหินอ๋อ รังกบคุณผู้ชมรังกบรังกบชัวร์ๆเลย นะฮะตรงนี้มันเป็นหินรังกบแล้วนี่ ผมเตรียมหาหาอะไรมาอุดเลยแป๊บนึง เตรียมเอาหินอุดเลยนะครับ ใช่ไหม เอ้ยรังกบจริงๆด้วยตกใจหมดเลย ครับผมรังกบรังกบ ปิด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  <laughs> โอ๊ย ออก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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรายังไม่อยากสู้กับมันตอนนี้นะฮะมัน มันมีทางออกสู่โลกภายนอกแถวนี้เหรอผมไม่รู้ว่าผมไม่เห็นน่ะ อ๋อนี่ไง อ๋อตรงนี้นี่เองเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งยังไม่สู้ไม่เอา <laughs> นะเรายังไม่ได้จะสู้กับไอ้กบบ้าตอนนี้นะครับโอ้โหแล้วมันดันมาอยู่ใต้ต้นไม้เราพอดีเลยนะเฮ้ยเฮ้ยร้อนร้อนร้อนแต่ต้นคลิปนะฮะจริงๆแล้วผมก็หาอ่าผมได้ดีด slingshot ไปหาจนเจอแล้วนะครับผมว่าเออมันมันมีจริงนะฮะไอ้อะไรวะไอ้ altar ของดรูอิดนะฮะมันน่าจะใช่อันนี้ป่ะไม่รู้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองดีดมาดูก่อน อ่ามันอยู่ฝั่งนี้ป่ะถ้าจำไม่ผิดอ่า ไหนเอ่ยไหนเอ่ย เฮ้ยทำไมผมเดินช้าๆวะเนี่ย ก็ไม่ได้หิวนี่หว่า เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย น่าจะใช่แหละครับผมเพราะว่ามันมีไอ้แร่นี้ที่หาเจอได้จากอ่า swamp กับใต้ทะเลเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าก็มีไอ้แร่เนี้ยเกิดนะฮะเราอาจจะต้องเอาไปใช้เพิ่มไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ก็เดี๋ยวจดพิกัดเอาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะว่าตรงนี้คือ swamp นะครับจริงๆเฮ้ยเดี๋ยวนี้ skeleton มันมีธนูเหรอ <laughs> โอ้ตายแล้ว มันจะโหดร้ายเกินไปนะฮะเดี๋ยว โอ้โหมีธนูหมดเลยอ่ะ ผม craft ธนูได้ยังน่ะน่าจะ craft ได้แล้วมั้งโอ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยเหี้ยโอ้นี่ไง Dark Druid อุ้ย นี่มันโหดกว่า Enderman ปะเนี่ยแต่ว่าเลือดน้อยนะฮะ เลือดน้อยอยู่เลือดน้อยอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไล่เวทอะไรไม่เป็นไรกูมีรองเท้า slime มีรองเท้า slime มีอะไร drop ไหมเอ่ยไม่มีนะฮะน่าน่าจะอยู่แถวนี้แหละคุณผู้ชมนี่ไงนี่ไงนี่ไงแท่นบูชา druid นะฮะ ผมคิดว่าน่าจะใช่ มันมันหลอนไปไหมเนี่ยไอ้ มัน warp มัน warp อย่างนี้เนี่ย อือไม่เป็นไร Enderman เราก็เจอมาแล้วนะนี่ไง Swamp Swamp Tail Man Piece Talis ดิ Tail อะไรวะ เฮ้ยทำไมทำไมตรงนี้สีแปลกๆร้องแปลกๆด้วย อุ้ยมันจับผมลอยอีกอะ แต่ผมมีรองเท้า slime รองเท้ารองเท้า slime เนี่ย ถ้ามาสู้แรกๆนี่น่าน่าจะโหดอยู่นะผมเพราะว่ามันจับเราลอยนะอุ้ยเหี้ย เดี๋ยวเราฟาร์มไปก่อนนะฮะมันเหมือนมันจะ drop ชิ้นส่วนของไม้เท้ามาหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอลองดู quest ก่อนแป๊บนึงนะฮะยังไม่สู้ยังไม่สู้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะครับอ่าโอ้นี่ไงมี quest adventure มาแล้วนะฮะเอ้ยมันเพิ่มมาได้ยังไงวะเนี่ยตอนแรกมันยังไม่มีเลยนะครับอ่า give give me that obtain the swamp talisman อันนี้ให้ทำอะไรเนี่ย between land locate do it circle มันมันจะให้เราสร้างไปไอ้ swamp talisman นะฮะแต่ว่าอืมมันมันทำยังไงอะ ผมลอง search ดูดิ talisman โอ้ต้องใช้ไอชิ้นส่วนนี้ให้ครบทั้งสี่อันแล้วก็ทำยังไงเอ่ย ก็ยังงงๆอยู่นะครับอืมโอเคเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มให้ครบชิ้นส่วนทุกทุกชิ้นก่อนนะฮะโอเค ต้องให้ใส่เข้าไปในนี้ปะ อ๋อนี่ไงคลิกที่ altar มันจะมีให้ใส่อะไรเข้าไปนะครับผมใส่ ใส่เข้าไปให้มันตรงชิ้นมันนะฮะอืม อ๋อใส่ตรงไหนก็ได้นะฮะแต่ว่าใส่ให้ครบสี่ชิ้นนะครับ มันจะเกิดเพิ่มไหมเนี่ยตรงนี้มีแร่อะไรทองแดง ไหนๆก็ไหนๆก็มาแล้วขอขุดอันนี้เพิ่มซะหน่อยเอ้ย มีค้างคาวสีเงินด้วยเหรอมันจะกัดเราไหมเนี่ยเฮ้ยตัวบ้าเลยวะเนี่ย เอา torch มาไหมเนี่ยอุ้ย เฮ้ยมันตีกันเองนะฮะโอ้มันก็ยังพอมีตัวถือยังมีตัวถือไอ้แต่อยู่นะครับ โอ้ได้ชุดเกราะเหล็กด้วยยังแจ่มนะฮะเกราะเหล็กมันดีกว่าปะเนี่ยป้องกันหกเนี่ยป้องกันห้าเกราะเหล็กยังไงก็ดีกว่านะครับดีกว่าเกราะบรอนซ์เนอะ ผมสามารถขุดไอหินพวกนี้ได้ไหมเนี่ยขุดไม่ได้นะครับ เหมือนจะยังขุดไม่ได้มันเหมือนมีมันมีเวทมนต์ป้องกันอยู่นะฮะเนี่ยตรงนี้แบบทำอะไรไม่ได้เลยผมขุดหญ้ายังไม่ได้เลยนะฮะ มันเหมือนมันมีเวทมนต์ป้องกันนะครับอืม เกิดละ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  อุ้ยเหี้ยตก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 ขึ้นยังไงอะ โอเค เออจับลอยขึ้นมาอย่างนี้แหละกูจะไม่ต้องขึ้นเองนะฮะ อืมเรียบร้อย อันนี้แร่อะไรเนี่ยคุณผู้ชม อ๋อแค่ตาแร่นะฮะเมื่อกี้ผม ไม่ได้ทันมอง โอเค เฮ้ยคุณผู้ชมไอ้ดาบผมมันจะพังแล้วว่ะทำไมมันพังง่ายจังวะเนี่ย durability เหลือแค่ร้อยกว่าๆเองนะครับ อืมเราจะล่าได้ครบไหมเนี่ยตอนนี้ยังเพิ่งได้แค่สองชิ้นเองว่ะ เดี๋ยวผมขอล่าก่อนนะฮะเดี๋ยวรอครบแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะยังไงต่อนะครับ เฮ้ยตอนนี้ผมได้อุปกรณ์เอ้ยไม่ใช่เหมือนจะได้ชิ้นส่วนครบแล้วนะผมได้นะสี่ชิ้นนี้นะฮะอ๋อเดี๋ยว เราจะไปลอง craft เลยนะครับผมลอง craft ในแท่นบูชามันนั่นแหละตอนนี้เหมือนมัน protect เอาไว้อยู่อ่ะเออตอนนี้ผมทุบอะไรไม่ได้เลยนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดเราจะลองเอาใส่ให้ครบปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้อ่ะแล้วยังไงต่อ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น มีเสียงเพลง เฮ้ย โคตรอลังการ <laughs> เราดูต่อไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ โอ้อลังการที่ไหนเสียงเพลง <laughs> เฮ้ยอย่างแจ่ม แล้วยังไงต่ออ่ะ ให้ผมหยิบออกหรือว่าไปหยิบงี้ได้เลย อ๋อต้องหยิบออกจากโต๊ะนะฮะผมโอเคนะฮะเราได้แล้วนะผม Swamp Tailman นะครับ Talisman ดิผมอ่าน Tailman อะไรตลอดเลยเนี่ย เฮ้ยแล้วเหมือนอันนี้เราทุบทิ้งได้แล้วด้วยนะอืมเดาไม่ผิดจริงๆนะฮะว่าเราสามารถทุบทิ้งได้แล้วนะครับเราต้อง กำจัดไอ้พวกนี้ออกก่อนนะฮะแล้วอันนี้เราเอาไปทำอะไรได้มั้งเนี่ย Between Land เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะฮะแปะไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็คงต้องกลับบ้านกันก่อนนะครับผม quest นี้ได้หรือยังเนี่ยยังเลยนะครับอืม and click the tailman on place sapling to create a large portal อ๋อเราต้องไปสร้าง portal โอเคเดี๋ยวผมไปสร้างที่บ้าน สร้างที่บ้านนะครับผมตอนนี้เรากลับบ้านกันก่อนนะฮะเดินทางก่อนเฮ้ยกลับทางไหนวะเนี่ยลืมมาเนี่ยเดี๋ยวเอาเรือมาอืมเอานี้มาด้วยโอเคเพราะว่าเราต้องข้ามแม่น้ำเยอะเลยนะครับ มันมีทางไหนที่ไม่ต้องข้ามแม่น้ำไหมตรงนี้เรายังไม่ได้สำรวจอ่ะเป็นพื้นที่ตกสำรวจนะฮะ เราจะกลับบ้านทางนี้ตอนนั้นผมล่องเรือมาทางนี้เดี๋ยวตอนนี้จะผมจะไปทางนี้แล้วกันนะครับ อืม ดีดตัวเองไปเลย ทางไหนวะทางนี้เหรอโอเค จริงๆเราดีดตัวเองในน้ำได้ด้วยนะครับเนี่ยแต่ว่ามันมันก็ใช้ยากนิดนึงอ่ะเออในน้ำนะฮะเราดีดตัวเองขึ้นจากน้ำได้ก็พอแล้วนะฮะตรงนี้เป็นไบโอมอะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นพอดซอยนะครับผมเป็นไบโอม ต้นสนสูงนะฮะ ก็ใช้ได้อยู่อ่ะ นั่นแหละอ๋อนึกว่ารังกบอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวผมมา สตาร์ตตัวเองที่ยอดต้นสนแล้วกันนะครับหนึ่งสองไป เออระหว่างเดินทางกลับบ้านนะฮะก็ตอนนี้ผมว่าจะทำ Minecraft หนึ่งจุดสิบสาม เป็นแนวใหม่อยู่นะครับผมก็ว่าจะทำแต่แนวสร้างเลยนะฮะก็ถ้าเกิดจะเป็นแนวเล่นเล่นตามตาม quest อะไรอย่างนี้ผมคิดว่าเล่นแบบ mod ดีกว่านะผมเพราะ Minecraft ปกติมันไม่ค่อยมีอะไรนะฮะยกเว้นการสร้างอย่างเดียวนะผมจะศึกษาวิธีการสร้างด้วย Minecraft Vanilla ให้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ศึกษาเทคนิคพิเศษพิเศษต่างๆนานามากมายนะฮะก็เดี๋ยวค่อยดูกันนะผมว่ามันจะเป็นรูปแบบแบบไหนเนอะต้องต้องพยายามปรับก่อนนะฮะผมยังไม่รู้ว่าจะทำแนวไหนดีไงเออ หมายถึงว่าคลิปอ่ะเอออาจจะปรับรูปแบบคลิปนะฮะผมแต่ว่าพวก SevTech อะไรพวกนี้ก็เป็นแนวเดิมอย่างนี้อยู่นะฮะก็ตอนแรกผมได้ลองอ่าเอา sound effect ออกนะฮะแบบเอาเอาเอาช่วงที่ไม่จำเป็นออกแบบว่ามีแค่บางช่วงนิดๆอ่ะเออแต่ว่ามันมันลดคุณภาพคลิปลงนะผมก็เลยแบบใส่เยอะๆเหมือนเดิมแหละดีแล้วนะผมถึงแม้ผมจะตัด ตัดคลิปนานก็เถอะเออไม่เป็นไรนะฮะก็ทำให้มันเป็นแบบที่มันควรจะเป็นนะครับผม อ้าวเฮ้ยถึงบ้านแล้วเว้ยด้วยความรวดเร็วนะครับ <laughs> เออดีว่ะเฮ้ยเอ้ย จะเช้าพอดีนะ เดี๋ยวนี้อันตรายว่ะคุณผู้ชม skeleton skeleton เริ่มถือธนูแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่เห็น creeper เลยนะเออหรือว่า creeper มันเอาออกไปแล้วสำหรับยุคนี้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันไม่ค่อยแจ้ในนะครับ โอเคโอ้โห lag เลยกลับมาบ้านปุ๊บ lag เลยค้างเลยนะฮะ อุ้ย ตกใจนึกว่า creeper มาบึ้มข้างหลังนะครับระหว่างเรา lag อยู่อะไรอย่างงี้นอนซะหน่อยก่อนนะเพื่อความสบายใจนะครับโอเคมันบอกให้ทำอะไรนะอ่าให้เอาไอเนี่ยไอ swamp talisman เนี่ยมาคลิกที่ place sapling หรือไม่ก็ไอเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้นั่นแหละต้นอ่อนนะครับที่วางลงไปแล้วนะที่ปลูกอยู่นะครับลองดูซิว่าเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างไหมเอ่ยนะครับตรงไหนดีวะเนี่ยตรงนี้เป็นแม่งเหมือนโซนขยะเลยนะฮะเฮ้ยจะทำอะไรก็ทำนะผมลองดูดิว่าถ้าเกิดผมทำตรงนี้แล้วกันนะ ตรงไหนดีวะตรงนี้แหละตรงนี้แหละเออตรงนี้แหละนะครับถ้าเกิดเอา talisman เนี่ย อ่าคลิกเข้าไปแผนที่บางลูกตานะผมคลิกเข้าไปมันจะเป็นยังไงนะลองดูหนึ่งสองสามโบ๊ะอ่ะอุ้ยเหี้ย ตกใจหมด <laughs> โอ้กลายเป็นกลายเป็นต้นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย อย่างสวย อะไรเนี่ยไอ้ซอมบี้แม่เอ้าแล้วดาบเราหายไปไหนเนี่ย ผมคิดว่ามันเปลืองนะฮะใช้ไอ้ดาบเลยรู้สึกเปลืองเปลืองเนอะ เสียงซอมบี้ที่ไหนกันเนี่ยเฮ้ยต้นไม้โคตรใหญ่นะครับผมเออเอ้ยตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะต้นใหญ่ขนาดนี้นะฮะ <laughs> โอ้ดีนะถ้าเกิดเราวางแถวบ้านนี่มันไม่กินบ้านเราเข้าไปเลยเหรอวะเนี่ยเออก็โอเคเนอะนะครับเออแล้วมันทำยังไงเนี่ยอ่าตอนนี้เราก็ได้ achievement แล้วหรือยังนะฮะ to the between land เอ้าก็ทำแล้วนี่ มันเป็น portal หรือยังล่ะ Trade wood แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ ได้ข้างบนนั้นคืออะไรเนี่ย เราสามารถวางบล็อกในนี้ได้ไหมเนี่ยคำถามกูเยอะเหลือเกินเนอะนะฮะ Trade wood leaf อ๋อเป็นใบแล้วนะครับผมข้างบนนะฮะ ไปยังไงอ่ะ กดชิปย่อหรือยังไง อ๋อกด shift ค้างไว้นะฮะหรือไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้ผมกด shift ค้างหรือไม่ก็แค่ยืนค้างเฉยๆนะครับทำไม background น่ากลัวฮัลโหล เฮ้ย มาแล้ว Wilderness ทำไมมันเป็นไง อ๋อ The Between Land ผมได้ achievement ไหนเนี่ยแล้วทำไม achievement มันแตกไปไปเรื่อยๆเลยวะเนี่ยโอ้ได้แล้วอันนี้นะครับอ่ะ Weed Wood เสียงข้างนอก ทำไมเสียงมันน่ากลัวจังวะ มันจะมีตัว jump scare อะไรไหมเนี่ย ทำ ทำไมที่นี่มันปัก torch ไม่ได้แล้วมันมีเสียงอะไรแอชแวร์แอชแวร์อะไรเนี่ย อ๋อผีตัวนี้เหรอ หวังว่ามันจะไม่โอ้โหมันน่ากลัวจังวะ โอ้เหี้ยเลือดเยอะด้วย Swamp Hag แม่มดนะฮะแม่มดแม่มด เราปัก torch ไม่ได้ด้วย torch ดับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไมผมนึกถึงไอ้ The Hag ใน Dead by Daylight มันจะมี jump scare แบบโผล่มาจากพื้นแบบ ระเบิดออกมาจากพื้นเป็นกับดักอะไรเงี้ย โอ้มันสู้ยากจังวะ <laughs> โอ้ยโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวอืม เราควรทำอะไรต่อวะเนี่ยแป๊บนึงนะ มันมีหลอดอะไรมาเพิ่มเนี่ยตอนแรกผมก็นึกว่ามันหลอดอะไรเนี่ย ข้างบนตัวไอ้ข้างบนหลอดอาหารน่ะมันเป็นหลอดโคนเหรอถ้าผมลงน้ำจะ ไอ้นี่มันจะลดลงเรื่อยๆเหรอหรือว่ามันเป็นอัตราเวลาที่เราสามารถอยู่ที่นี่ได้อะไรอย่างงี้หรือเปล่าแม่งน่ากลัวชิบหายเลยมันเป็น swamp จริงๆอ่ะคุณผู้ชมไอ้นั่นอะไรน่ะ ปลาปิรันปู เหมือนเหมือนจะใช่เอ้ยมันไม่ใช่ปลาปิรันย่าดิไอ้ปลาอะไรนะที่มันอยู่ใต้ท้องทะเลที่มันในเรื่องนีโม่คุณผู้ชมที่มันเอาหลอดไฟไปล่ออ่ะเออเห็นไหม บอกเขาจะเข้าใจไหมฮะเฮ้ยแล้วเราต้องทำอะไรต่อวะเนี่ยเดี๋ยวรีบโหอะไรมาเต็มไปหมดเลยวะเนี่ยโอ้โห เฮ้ย achievement บ้าเลยเต็มไปหมดเลยเนี่ย อือแล้วเอาเล่นเอทสองก่อนนะฮะอันนี้มันมันเยอะไปนะ weed wood เดี๋ยว weed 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 นี้มันแปลว่าอะไรมันแปลแปลได้หลายอย่างนะฮะอ่า weed weed wood stick are found by breaking ให้ไปตี weed bush อันนี้ swamp reed reed เกี่ยวกันไหม มันเหมือน sugar cane ป่ะอันเนี้ยเป็น reed นะฮะ ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวไปปลูกที่บ้านเราด้วย weed bush อันไหนคือ weed อันนี้ tall cattail ต้นหางแมว อ้าวทุบแล้วหายไปเลยนะครับ ไม่กล้าข้ามไปเลยวะไอปลาบ้านเอ้ยนี่ว่าแล้ว มันก็ไม่ต่างอะไรกับปิรันย่าเลยนะไอตัวเนี้ยแค่มันอึดกว่า โอเคนะครับเฮ้ย ควรทำอะไรดีวะเนี่ยแบบผมไม่กล้าเดินไปไหนเลยว่ะ อ่า wheat wood log อืมเอ้ยนี่ไงต้น wheat ใช่ไหม wheat wheat ต้น wheat นะครับต้น wheat ต้น wheat เอ่อ มันบอกให้หาแค่พุ่มต้น wheat อะหรือหรือว่าอันนี้คือพุ่มแล้ววะ อันนี้คืออะไรเหมือนสาหร่ายนะผมเป็นเป็นตะไคร่น้ำนะฮะเป็นตะไคร่น้ำ เฮ้ยนี่เห็ดอะไรเนี่ยเห็ดเรืองแสงแล้วอุ้ยเหี้ยทำไมมันน่ากลัวจังวะเดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะครับอันนี้ต้นอะไรเอ่ยต้น sap tree log ต้น sap อะไรไม่รู้นะฮะเดี๋ยวเอาต้น wheat ก่อนดีกว่าตามตาม achievement ก่อนนะตาม achievement ก่อนเราอย่าเพิ่งนอกเรื่องนะครับ มันน่ากลัวว่ะ <laughs> ทำไมผมติดสถานะขุดช้าเนี่ยคุณผู้ชม อ๋ออยู่ที่ biome นี้ผมจะขุดช้าเหรอ Getting the hardwood wheat wood อ๋อคืออันนี้ใช่ไหม ผมมี excavate ยังเนี่ย ขี้เกียจตัดอย่างเงี้ย แล้วต้นมันใหญ่มากคุณผู้ชม เอ่อ baking wheat wood bush ต้องเป็น wheat wood bush bush เสียงอะไรวะ เมื่อกี้มึงยังไม่มีเลยไม่ใช่เหรอ <laughs> มึงมายังไงเนี่ย เดี๋ยวแป๊บ <laughs> ผมต่อขึ้นไปก่อนนะฮะมีจระเข้เฉยเลยว่ะ โอ้ยตายละอ่า leaf leaf ได้ไหม leaf ได้ไหมไม่ไม่ต้อง bush ได้ไหม leaf นะ มันให้หาอะไรอ่ะ แล้วมันเฝ้า portal เราไว้ด้วยดิเดี๋ยวผมไปหาลองลองลองไปหาพุ่มไม้ก่อนนะฮะพุ่มไม้พุ่มไม้พุ่มไม้ มันมีอันไหนรูปร่างหน้าตาคล้ายๆพุ่มไม้ไหมเนี่ยมันมีแต่ swamp reed เนี่ยอืม ทำไมผมหลอนวะคุณผู้ชม <laughs> มันน่ากลัวที่ฝ่ายเลยว่ะ ไอ้นี่อะไรตุ๊กแก เหมือนมีตุ๊กแกด้วยคุณผู้ชมแล้วทำไมเมื่อกี้เลือดผมลด เอ่ออันนั้นต้นอะไรวะน่ะ อืม เราต้องอย่าไปกลัวฮะเดี๋ยวเราจัดการไอ้ alligator นี่ก่อนเลยดีกว่าไหนว่า alligator เมื่อกี้ไปไหนละ ไม่ใช่มันเข้าไปใน portal เราแล้วนี่ไงนี่ไง alligator ลูเกอร์ตีมันตีมันตีตัวเฮ่ตัวเฮ่ <laughs> มันคือจระเข้หรือตัวเฮ่วะเนี่ย ฆ่ามันก่อนนะ อย่าไปกลัวมัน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  ได้หนังมันมาด้วยเว้ยเฮ้ยเออดีมากอันนี้อะไรเนี่ยเหมือนได้เนื้อมันมาด้วยนะฮะอันนี้ wheat wood sapling ต้น wheat อืมก็ได้มาแล้วนี่หว่าต้น wheat แล้วผมต้องทำอะไรวะเนี่ย อ๋อให้หา wheat wood stick เหรอ นี่ไงใช่ไหม ก็ stick ธรรมดานี่หว่า แล้วทำยังไงวะ ผมรู้สึกเริ่มงงแล้วเนี่ย ใครก็ได้บอกทีว่าต้องทำยังไง <laughs> คุยกับใครวะเนี่ยเฮ้ยอืม wheat wood log ครับไงได้มั้ง เอาไปตัดเป็น wheat wood stick ได้ไหม Wheat อ่ะ wheat อ่ะ wheat wheat wood stick wheat wheat wood stick เอาไม้ wheat wood ไปตัดได้ โอเค ถ้างั้นถ้างั้นง่ายละถ้างั้นง่ายละนะฮะ เอาไม้ wheat wood ไปตัดได้ แต่ต้องตัดได้กับเขียงหรือไม่ก็ให้ม้าตัดเท่านั้นนะครับ อย่าเอาไปใส่เครื่องนะนะ ใส่เครื่องตัดไม่ได้นะฮะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมเอา wheat wood กลับบ้านสักนิดนึงก่อน โอ้โห มันจะพังแล้วคุณผู้ชม เหลือเหลือ artillery เท่าไหร่เนี่ยสามสิบแปดนะฮะ โอเค ขุดไปอีกสักไม่กี่บล็อกก็พอละ ขุดทีนึงใช้หนึ่งใช่ไหมสามสิบหกโอเคใช้หนึ่งนะฮะ สามสิบห้า สามสิบสี่สามสิบสามสามสิบสองสามสิบเอ็ดสามสิบโอ้ยตายเถอะนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่านะฮะ โอเค เดี๋ยวผม ลองดูดิว่ามันแค่ยืนเฉยๆหรือว่าต้องกด shift ด้วย อันนี้ผมแค่ยืนเฉยๆนะฮะ แค่ยืนเฉยๆไม่ warp อ้าว warp นี่หว่าโถ่เอ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคนะผม เดี๋ยวเราจะลองอ่าตัด wheat wood ดูนะฮะ อืม ต้องใช้ต้องใช้แบบธรรมดาเท่านั้นน่ะ ไอเขียงธรรมดานะครับ กับขวาน โอเค easy easy นะฮะ ขวานธรรมดาเรามีไหม มีอยู่ขวานบรอนซ์นะครับ อืม ผมเตรียมอุปกรณ์ไว้ทำไมเยอะแยะ โอเค เออผมควรเอาอะไรเก็บไว้บ้างดี โห กล่องเวทมนต์ผมแม่งจะเต็มแล้วอ่ะ โอเคนะครับ เก็บของเรียบร้อย พระอาทิตย์ตกหรือขึ้นวะน่ะ พระอาทิตย์ตกนะครับ มาถึงก็มืดอีกแล้ว เฮ้ย โอเคเดี๋ยวเรามาทำอ่า wheat wood stick stick กันนะครับผม อ่า มีเขียงไหมเนี่ย ผมไม่มีเขียงปกติเลยอะไม่มีก็ไม่มีวะ เฮ้ยทำไมก็ได้วะ เฮ้ย อ่า อ่า wood wood พวกมงพวกไม้ผมอยู่กล่องไหนวะเนี่ยกล่องนี้นะครับ เอา dark oak มาทำโอเค จริงๆใช้อันเดียวแหละ แต่ผมกลัวมันไม่เป็นเลขคู่ กลัวมันไม่ เออ นั่นแหละ กลัวมันไม่เป็นเลขคู่นะฮะ ก็เลยต้องเอามาทำอย่างนี้ อันนี้คือเขียงแล้วใช่ไหมโอเค เอามาสับ เอ้ย แล้วถ้า ให้ม้าตัดมันได้เยอะกว่าปะม้าตัดได้สี่ คนตัดก็ได้สี่ เหมือนกัน ม้าตัดสองรอบ two two time chop แต่ว่าถ้าคนตัดคือตัดสี่รอบนะฮะ ตัดแบบโบ๊ะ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 อะไรอย่างงี้ อ่ะลองดู สี่รอบ โอเค เอ้า ก็ได้อันนี้นี่หว่า wheat plank คืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อ ต้องตัดจาก wheat plank ไม่ใช่ wheat log นะครับผม wheat plank สามารถเอาไปให้เครื่องตัดได้ โอ้ได้เยอะกว่า ผมเอาไปให้เครื่องตัดดีกว่านะฮะ ไอเอาไปตัดเป็น plank ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาไอเนี้ยมาตัดเป็น stick ทีหลังนะครับ โอเค easy ง่ายๆ แค่นี้เองนะฮะ เออ โอเค แล้วก็เอา wheat plank มา จริงๆ ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น เอาแค่สี่อันนี้ก่อนก็พอแล้วนะครับ เอาแค่สี่อันนี้มาตัดเป็น Stick ได้แล้ว witchwood witchwood stick นะฮะ ทำมาเยอะๆก่อน ผมไม่รู้ว่ามันเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเค ได้สิบสามอัน เอ่อ เอาไปทำอะไรได้บ้าง ดู achievement witchwood controller witchwood not available for shopping อืม with between land อะไรไม่รู้นะครับ โอ้ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเริ่มมึนหัวแล้วนะครับผม ก็น่าจะเท่านี้ก่อนละกันนะครับ วันนี้นะครับ ขอเป็นคลิปสั้นๆเท่านี้ก่อนละกันนะ จริงๆก็ไม่สั้นนะครับ ทำอะไรเยอะนะฮะ แต่ว่าตัดให้มันเหลือสั้นๆแค่นั้นแหละนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวหาที่ปิดคลิปดีๆก่อนนะฮะ เอาแม่งหน้า portal ตรงเนี้ย บอกเลยนะครับ โอ้โห ตอนนี้บ้านเรากลายเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย ตอนแรกว่าจะคุมธีมซะหน่อย ตอนนี้มีธีมเวทมนต์โผล่มาแล้วนะครับ โอเคนะฮะ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม <laughs> อย่าลืมชวนเพื่อนมาดูกันเยอะๆนะครับ โอเคนะผมขอให้ทุกคนโชคดีผมไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs>